สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเนาะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วนี่ กะเพราออกแล้วค่ะ สวยๆหอมๆอันนี้เอาไปส่งเขาค่ะ ไปส่งตามร้านสโต ส่งตามไทยสโต เขาสั่งคนละโลมั่งครึ่งโลมั่งเราก็เราก็ ส่งทางนั้นล่ะค่ะ อันนี้หัวระพา หัวระพา หัวละพาหัวละพา หอมหอม หอมมากเลยค่ะหัวละพาสดๆเห็นไหมคะ เขาคงไม่ชอบดอกเราเอาดอกออกนิดนึง อ่ะ นี่ แค่นี้เราก็สวยละ ถ้าฝนตกเขาจะเราจะไม่ตัดเลยค่ะ ครึ่งโล ถ้าเราไม่มัดมันจะสวยอันนี้แมงลักค่ะ แมงลักสวยมาก เดี๋ยวแมงลักสวยมาก นี่ งาม ตกทุกวันผักรัดไวค่ะ ยิ่งตัดก็ยิ่งแตกผักพวกนี้ โหระพาได้ แมงลักได้กะเพรากะเพรา ผักที่นี่ไม่ ไม่พ่นยานะคะ เราก็จะกินกันแบบนี้เนี่ยสดๆเพราะผักพวกนี้ แมงมันไม่ค่อยกินค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันร้อนค่ะ เอา ลมแรงโดนคว่ำไปเลย ตรงนี้หลบลมนะ อืม ไม่ ดูหน้าเจ๊ไปด้วยดูผักไปด้วย ผักพวกนี้แหละมัน ไม่ต้องใส่ยาเลยค่ะ ฝนตกอย่างนี้ก็แตกดี ใส่แต่น้ำกับปุ๋ย หัวระพากะเพรา แมงลัก มะเขือไม่ต้องไม่ไม่มีคำว่าฉีดยาครับพริกค่ะ ยอดฟักทอง ถ้าจะฉีดมั่งก็เป็นคะน้าแต่นานๆฉีดที หอมหอม แค่ผลแค่นี้ก็โอ้ย คึกคักแล้วค่ะผักจะคึกคักกันเลย ถ้าไม่พลิกมันก็จะสวย อันนี้ขาดนิดหน่อย ยอด บวบหวานนะมะระหวานหรือไงเนี่ย ถ้าที่นี่ก็รู้ก็เรียกซาโยเตะนะซาโยเตะ อันนี้อีก โอเคเดี๋ยวเราไปหามาเติมก่อนค่ะ ไปหาผักมาเติมค่ะ ยอดผักปัง เติมให้ เต็มถุงละครึ่งโล มีอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะเพราะผักปังในญี่ปุ่นจะ ยอดอวบมาก ไม่หอมแดงอีกสองโลเดี๋ยวเราไปส่งวันนี้ เห็นแล้วเหมือนกัน แมว ลมแรงค่ะ ล้มเลย ไหน หัวทิ่มหัวหงาย กล้องหัวทิ่มหัวหงาย ฝนตกมา เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ ตกทุกวันเลย เมื่อสองวันที่แล้วตกมาก ตกทั้งวันทั้งคืนเลย วันนี้คือตั้งแต่เช้าก็โปร่งเลย อากาศปลอดโปร่งร้อนด้วย แต่ตัดผักได้ไม่งั้นตัดผักไม่ได้เลย ถ้าตัดแล้วมันจะเน่าค่ะ อันนี้เขาสั่งตัดตามสั่งนะคะ เลือดฟักทองอ่อนๆ มีทุกอย่างแบบประเทศไทยเลยค่ะ เจ๊จะปลูกทุกอย่าง นี่สวยๆอ่อน ตัดไปใหม่ลูกค้าชอบ เจ็ดขีดเลย พอจัดแล้วเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สวย ลูกค้าก็จะหยิบไปเลย ไปส่งเขาแบบนี้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ